อย่าเพิ่งตัดเลยตัดได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้อัน สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้ว คอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดป้าย
อันนี้คาริแกน
แอปเปิลกันค่ะ คาร์ดิแกนนะคะ
อ่ะ
ป้ายแอปเปิล ไม่ได้ยินหรอ ยังไม่ได้พูดเลย ทำไมอ่ะ ได้ยินไหมคะลูกค้า ได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินไหม หรือว่าไมค์มันคนละตัวกัน
อันนี้คาริแกนนะลูกค้า
อันนี้คาร์ดิแกนค่ะ ลูกค้าป้ายแอปเปิลนะคะ วันนี้
สองพันหกลูกรีวิวเหลือสองพันสี่ครับ
พี่จ๋า ราคาสอง
สองพัน
พันหกร้อยบาทนะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลือ สองพันสี่ร้อย บาท ถ้วนจ้ะ
นี่ฝากเสีย
เอาไม่ขึ้นมาแล้ว ได้ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว มาค่ะ แม่แม่
อันนี้ญี่ปุ่นเอาจีนไปแทนได้นะ
งานน่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้างานป้ายแอปเปิลนะคะ นี่นะ สีก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ ลูกค้ามีหลายสีเลย อันนี้สีชมพู เดี๋ยวหนูใส่สีขาว สีส้มค่ะลูกค้า สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สีส้มค่ะ พระสีมาเลยจ้ะทุกคนน่ารักมาก
สกรีนเขาสีเขาโดดเด่นเลยมันแน่
น่ารักมากเลย นี่นะคะ สีชมพูอันนี้น่ารักใส่ให้ดู
อุด ลายป้อยเลย
ได้ยินแล้ว นี่ ใส่คุมไว้แล้วกัน มา ต่อกันนะคะ อันนี้เป็นสีดำ น่ารักมากลูกค้า มีหลายสไตล์นะคะ ก็เป็นสีแบบเป็นไหมพรมเนาะ ก็เป็นไหมพรมเนาะนะคะไหมพรม แก่น ป้ายตัวนี้เป็นป้าย Apple นะคะ ลูกค้า ลูกรีวิวเหลือสองสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ ลูกค้า สนใจสามารถ เอฟ กันได้เลยนะคะ ที่หน้าไลฟ์เนาะ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ เป็นแบบ กระดุมหน้า โอ้โห ดูผิด
นี่สีเขาโดดเด่นเลยนะจ๊ะ สีเขาเยอะ
สีน่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้า นี่
เจอที่ธุระวันนี้ เจไม่มานะฮะ
วันนี้พี่เปิ้ลติดธุระนะคะ มาเป็นหนูไลท์แทน ลูกค้าจำหน้าหนูด้วยนะ <laughs> แปลว่าหาพี่เปิ้ลไม่เจอ นี่จ้า สีแดงนะจ๊ะ สีแดง ไม่ดีน่ารักนะ
สีมันสีมันเยอะจริง
สีเยอะค่ะลูกค้า สีมันเยอะนะคะคละสีกันไปนะคะ
ปลาแอปเปิ้ล
น่ารักค่ะลูกค้า แบบว่าใส่ไปทำงานได้ด้วยนะคะ หรือว่าใส่เสื้อคลุมแดดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมาก คลุมคลุม นี่จ้ะ สีเหลืองมัสตาร์ด
อืม สีเหลืองเลย
สีเรื่องนะจ๊ะ นี่ สีแบบน่ารักมากลูกค้า มีหลายสีเลย งานน่ารักน่ารักเลยจ้ะ
น่ารักมาก
ใส่แล้วก็แบบว่า ปังมาก สีแบบสดใสเวอร์ โอ้ นี่จ้ะลูกค้า สีแบบแฟชั่นสุดๆไปเลยนะคะ แบบ colorful มาก นี่ ใส่เสื้อแบบไลท์ดูสว่างขึ้นมา น่ารักลูกค้า สีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
สองร้อยกว่าตัว
สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าตัวเนาะลูกค้า นี่เนาะ
เยอะเลย
ไหมพรมมันเป็นผ้าไหมค่ะ แต่เขาเรียกว่าอะไรแบรนด์
คาดิแกนคาดิแกน
นี่ นี่จ้ะลูกค้า สีแดง มีคลาคลาสีกันไปเนาะลูกค้า แต่ว่างานก็น่ารักสดใสมากๆเลยค่ะลูกค้า ว้าว
อืม
ดูสี สีน่ารักสดใสค่ะลูกค้า กี่ตัวก็ หวานหวานนะจ๊ะ สีและอยู่พอฝั่งหนูก็มีแต่สีชมพูนะ ของพี่ก็จะเป็นโทนอีกสีนึง
สีมันเยอะ ปลาแอปเปิ้ลสีเยอะ
นี่ค่ะลูกค้า แบบเป็นแฟชั่นเนาะลูกค้ามีสีแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ สีเขียวค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะลูกค้า กระดุมกระดุมมีอยู่นะจ๊ะนี่จ้ะ สีน่ารักมาก ลูกค้าคนไหนนะคะ ยังไม่เคยลองเปิดกระสอบนี้นะคะ แนะนำเลยลูกค้า เพราะว่าเป็นสีที่สดใสนะคะ ลูกค้า ลูกรีวิวนะคะ เหลือสองสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ ลูกค้า ราคาปกติอยู่ที่หนึ่ง อ่า สองหกศูนย์ศูนย์ ขอโทษทีค่ะลูกค้า ราคาปกติอยู่ที่ สองพันหกร้อย เนาะ อันนี้สีส้ม นี่ค่ะ สีส้มค่ะ
อืมสวยมาก
เออ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก นี่ค่ะลูกค้า อันนี้เป็น ปกลายเหมือนเสือๆหน่อยนะคะ สีน้ำเงิน สี colorful มากแม่ colorful มากนะจ๊ะ นี่ค่ะ สีแบบหวานแหวว สีน่ารักสำหรับสาวหวานนะจ๊ะ ทักแชทไปแอดมินยังไม่ตอบเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แอดมินไล่ตอบให้นะคะ ลูกค้าต้องขออภัยด้วยจ้า รอก่อนนะลูกค้าขออภัยในความล่าช้านะคะ นี่เนาะ สีชมพูน่ารักมาก
มันติดธุระอยู่
แอดมินเดี๋ยวแอดมินไล่ตอบนะคะ พอดีแอดมินไปธุระนะจ๊ะลูกค้า เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ
โอ้สวยมาก
นี่ค่ะ สี สีน่ารักน่ารัก นี่ เซ็กซี่หน่อยๆแต่ลูกค้าสีเขียวอ่อน เอออันนี้น่ารัก อันนี้อะไร ดออดออ อุ้ยสวยมาก ลายดิ่งนะคะ อุ้ยสวยมากลูกค้า กระดุมเพชรๆด้วย งานฉ่ำเวอร์ หนึ่งกระสอบนะคะ มีประมาณสองร้อยตัวเนาะลูกค้า ประมาณนะคะ มากกว่าสองร้อยตัวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลาย ลายทางนะจ๊ะ มีค้าค้าสีกันไปเนาะลูกค้าสี พื้นนะคะ หรือว่าสีหวานๆนะคะ หรือว่าสีเจ็บๆแบบใส่ปุ๊บเห็นสว่างชัดมากๆก็ ก็มีนะคะ ในกระสอบเดียว เปิดกระสอบเดียวสามารถเอาแบบเปิดร้านได้เลยลูกค้า มีหลากหลายแนวนะคะ ลูกค้าต้นทุนต่ำแล้วก็กำไรงามนะคะ ลูกค้า พักโฆษณากันสักครู่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นคลุมสีดำค่ะ อันนี้ก็ลายน่ารักลูกค้า ลายน่ารักน่ารักนะจ๊ะ นี่ น่ารักลูกค้า สีเขียว
ถ้าใครรอญี่ปุ่นไม่ไหวก็ต้องเอาอันนี้ไปเลยแอปเปิล
ใครรอญี่ปุ่นไม่ไหวก็แอปเปิลไปก่อนนะจ๊ะลูกค้า
อืมเหมือนกัน
งานเหมือนกันเนาะ นี่อันนี้น่ารักจัง
เพราะว่าแอปเปิลก็จะซีหน่อย
สีเขียวขอบขาว แอปเปิลก็จะแบบสีสีสดใสหน่อยนะคะ ลูกค้า ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบ earth tone ใช่ไหมพี่
ใช่
ญี่ปุ่นก็จะเป็น earth tone เฮ้ยน่ารักลูกค้า อันนี้ก็เป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อยนะคะ สี มันก็จะแบบน่ารักแบ๊วๆไปอีกแบบนึงเนาะ ก็จะทำให้ร้านสดใสไม่น่าเบื่อนะจ๊ะ อุ้ยนี่นี่มีมี hood ด้วยลูกค้า
สีเหลือง
สีเหลือง ตอนตรงนี้เป็นสีเหลือง ตอนแรกเป็นสีชมพู สีชมพูก็สีชมพู สีเขียวก็สีเขียวเลย นี่ค่ะ สีเหลือง น่ารักมาก อันนี้ก็สีเหลือง
นี่เลยใครไม่ชอบสีดำเยอะนี่เลย จีนเลย
ใช่ ใครไม่ชอบสีดำเยอะนะคะ
เปิ้ลจัดการไปเลยเนี่ย
สีสันจริงลูกค้า สีสันเยอะมาก แต่ก็มีสีพื้นด้วยนะ ปรับๆกันไปนะคะ สีกรมสีดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้สีน้ำเงิน
นี่คาร์ดิแกนคุม
เป็นเสื้อคลุมนะคะลูกค้า สีสีแดง แดงหรือสีอะไรพี่ สีบานเย็นไม่ใช่ดิสีบานเย็นต้องเป็นแบบนี้
ไม่รู้
สีแดง <laughs> ดูยากจัง แต่สีสดใสมากๆลูกค้า
สีแดง
นี่ อันนี้สีเทา น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ มีหลากหลายแบบด้วยลูกค้า นี่ค่ะ สีเหลือง โอ้งานน่ารักน่ารักนะคะลูกค้า
สีม่วง สีนี้
สีเหลืองก็จะเป็นโทนสีเหลืองไปเลยจ้ะ นี่ สีเหลืองค่ะ อันนี้แบบอลังการหน่อย สีดำกระดุมด้านหน้า อุ้ยน่ารัก ลูกค้านี้เป็นเข้าตัวแบบ น่ารักอันนี้น่ารักมาก เป็นปาดไหล่ได้นะคะ แล้วก็เป็นแขนแขนแบบนี้ได้ด้วย อันนี้ อันนี้ผ้าใส่สบายมาก มีป้ายไหม สีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้า แบบสดใสอะลูกค้าสีแบบสดใสสดใสนะคะสำหรับใครที่รองานญี่ปุ่นไม่ไหวก็แนะนำงานนี้เลยค่ะ ป้าย Apple นะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นสีแบบน่ารักน่ารักหวานหวานกันนะคะ ลูกค้านี่เนาะแต่สีดำก็มีในในกระสอบแบบลูกค้า แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ติดดำจ๋านะคะ จะมีแบบเป็นสีสดใสตามด้านหลังเลยค่ะ ลูกค้าเขียวเขียวขอบเหลืองและลูกไม้ด้วยนิดๆนะจ๊ะลูกค้าข้างๆนี่ค่ะ
ใช่
น่ารักสุดๆ
งานนี้ไว้น่ารัก
เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยแบบนั้นนะพี่พี่พา อันนี้เป็นแบบอารมณ์ feel glitter นิดๆนะคะ ลูกค้า น่ารักมากอึ๊บ
อืม
อันนี้สีชมพู
เจไม่อยู่เงียบเงาหน่อย
อ๋อใช่ พี่เฟิร์นไม่อยู่เงียบเหงาหน่อยนะคะ ลูกค้า พี่พาไม่ช่วยหนูพูดค่ะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้สีเทาค่ะลูกค้า ลูกรีวิวยังไม่มีลูกค้ารับนะคะ ใครสนใจก็สามารถ เอฟ ได้เลยนะคะ ราคาลูกรีวิวอยู่ที่ สองสี่ศูนย์ศูนย์จ้า อันนี้สีเทาค่ะ นี่ ตัวนี้ก็สีเทาเหมือนกัน แต่ว่ามีตัดตัดลายลายนะคะ ลูกค้า เฮ้ยข้างล่างเริ่มเป็นพาสเทลแล้วพี่ กระสอบนี้ข้างบนสีหวานแหววมาก ข้างล่างก็จะเป็นพาสเทลพาสเทลหน่อยๆ สีฟ้าค่ะ นี่เริ่มเป็นสีน่ารักน่ารักแล้ว สีชมพูเหมือนเดิม แต่ว่าโทนพาสเทลค่ะ น่ารักมากลูกค้า สีโทนพาสเทล สีเทา นี่ค่ะ กระดุมค่ะข้างหน้า ไม่แขวนหมดแล้ว อันนี้สีเขียว เขียวใบตอง สดใสฝุดๆ ใส่สีดำตัดพวกนี้นี่คือแบบเลิศมาก เอา ตก เหลืองค่ะ แต่ว่าสัก เฮ้ย อันนี้ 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 อันนี้แบบเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ ลูกค้า เป็นแบบนี้ อันนี้ glitter อันนี้แบบใครใส่สายเดี่ยวแล้วแบบไม่กล้าแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ได้เลยนะลูกค้า มันก็จะเล่นแสงมากๆเลยตัวนี้
ประมาณกี่ตัวคะ
ตัวนี้อ่ะกระสอบนี้ประมาณสองร้อยค่ะลูกค้า
ร้อย
ลูกรีวิวรับแจ้งได้เลยนะคะ น่ารัก สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ ลูกค้าตามด้านหลังเลยนะคะ
ลูกเรือเรือสองพันสี่
ลูกรีวิวเหลือ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้า ราคาปกติอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะคะ นี่จ้า
ซื้อเยอะลดเยอะ
ซื้อเยอะลดเยอะนะลูกค้า มีราคาให้นะคะ ลูกค้านี่เนาะ ลูกค้าที่ทักมาแล้วแอดมินยังไม่ตอบรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดมินไล่ตอบเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
แล้วมินตื่นก่อน
<laughs> นี
เฮ้ยไม่ได้เมื่อกี้ก็โทรมาหาอยู่
่
ป้ายอะไรคะ
อันนี้ป้าย Apple ค่ะลูกค้า
ตาแอปเปิลครับ
อันนี้เป็นป้าย Apple นะคะ
สวยเลย ไม่ผิดหวังครับ
สีเหลือง ก็สำหรับใครนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ชอบแบบสี สีแบบมืดๆ สีโทนดำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะลูกค้า ก็จะสดใสไปเลยนะคะ กับกระสอบนี้
มาแอปเปิล
ป้าย Apple อันนี้น่ารักมาก
แต่รอญี่ปุ่นไม่ไหวอ่ะตอนนี้
ถ้ารอญี่ปุ่นไม่ไหวใช่ เพราะว่าญี่ปุ่นยังไม่เข้านะคะ อันนี้คือแบรนด์อะไรนะ กุชปะ
ไม่รู้
นี่จ้าแป๊บนึงนะลูกค้า อุ้ยอันนี้น่ารัก นี่น่ารัก เป็นตัดสีตัดแขนเป็นสีเข้มกว่า น่ารักมาก ข้างล่างจะแบบพาสเทลหน่อยๆ ข้างบนก็จะแบบสีเข้มๆอะไรอย่างนี้เนาะลูกค้า ในกระสอบก็จะคละๆกันไปนะคะ ลูกค้ามีหลากหลายแบบเนาะ เฮ้ยนี่น่ารัก นี่ก็น่ารัก อ้าว กลับถูกไหม อ้าว กลับจนผิด มีกระเป๋า detail น่ารักน่ารักด้วยลูกค้า ตรงนี้ รับลูกรีวิวแจ้งได้นะคะ คุณพี่ นี่เนาะ
ลูกใหม่ก็มี
นี่ลูกใหม่ก็มี ลูกใหม่ราคาสองหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลูกค้า พี่เปิ้ลไม่มาอาจจะแบบเงาๆหน่อยนะคะ แปลกหน้าหน่อย <laughs> นี่จ้ะ
แต่จริง
แปลกหน้าหรือหน้าแปลก มิกกี้เมาส์ ซีหมดแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยนี่เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะจ๊ะลูกค้า สีดำดุดุใส่ไปทะเลได้เลยนะแบบนี้ลูกค้าแซ่บมากแม่ อ่า อันนี้เป็นสีครีม
ๆรอมันโดนหมดเลยฮะ
หมดแล้ว นี่ค่ะ นี่สีครีมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตาราง เดี๋ยวเราพาดูงานกันเนาะลูกค้าว่าเป็นประมาณไหนบ้างนะคะ
ขาตรงขายังไม่ใช่
นะ บังกระสอบมองไม่เห็น
อ่า ให้ดูเนาะว่างานเป็นประมาณไหนบ้างนะคะ ลูกค้า
เนี่ยลูกค้า
นี่เนาะ ดูตัวเครื่องแบบให้ดูเนาะลูกค้า ถ้าสนใจสามารถแจ้งได้เลยนะคะ หรือว่าไม่กล้า F ในไลน์ก็สามารถ F ในช่องแชทได้นะคะ แต่ว่าถ้า F ในไลน์แอดมินขออนุญาตให้คนในไลน์ก่อนนะจ๊ะนี่เนาะ ตัวอย่างนะคะ ลูกค้าก็จะมีแบบงานปักอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ detail น่ารักน่ารักสลับกันไปนะคะ ลูกค้า ลูกรีวิวเหลือ สองสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ราคาปกติจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทถ้วนค่ะ ลูกค้านี่เนาะสำหรับใครที่แบบชอบงานแบบสีสันแฟชั่นเนี่ยลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ป้าย Apple